ไม่ใช่ว่าเจ้าสาวทุกคนจะสามารถจัดงานแต่งใหญ่ๆได้หรอก ฉันก็อยากได้ดอกกุหลาบแบบนั้นบ้างอะ แหม เราไม่มีเงินพอสำหรับซุ้มประตูหรอก โอ้ แฟรงค์ ฉันมีไอเดีย เรามาตกแต่งต้นไม้ด้วยริบบิ้นกันเถอะ มันจะต้องสวยมากแน่ๆ ถ้าอุปกรณ์ตกแต่งมันมักจะแพงไปสำหรับคุณ คุณแค่ต้องมีความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย เรียบร้อย ใครต้องการซุ้มประตูกันเล่า ผู้ชายคนนี้แสดงให้เห็นว่าเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญ ความรักต่างหากและที่สำคัญกว่า แต่เจ้าสาวสุดร่ำรวยเอมิลี่ไม่คิดอย่างนั้น สวัสดี ฉันอยากได้งานแต่งของฉันแบบเรียบหรูสุดๆ เราจะทำเต็มที่เลยค่ะ นี่เหรอที่เธอเรียกว่าเรียบหรู เฮ้ย ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรหรูเลย ฉันรู้ละ ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณจะต้องชอบแน่ๆ วัวล่ะ ดีขึ้นแล้ว แหม ดูเหมือนว่านี่จะไม่ใช่ลูกค้าสุดร่ำรวยคนแรกของลูซี่นะ ซุ้มแต่งงานเนี้ยเหมาะกับคู่นี้สุดๆเลย ทรงผมในวันแต่งงานก็เป็นเรื่องใหญ่เลยของเจ้าสาวสำหรับงานแต่งของเธอ มีตัวเลือกสวยๆเต็มเลย แต่ตัวเลือกสวยๆจากช่างมืออาชีพแบบนี้ก็แพงเกินไปสำหรับเจ้าสาวที่ไม่ค่อยมีเงินแบบนิโคล ทำไมโลกนี้มันช่างโหดร้ายจัง ฉันอยากดูเหมือนเจ้าหญิงเหมือนกันนะ โอ้ ฉันคิดว่าฉันยังมีโอกาสนะ ว้าว นี่มันช่างมหัศจรรย์จริงๆ ฉันแค่ต้องตกแต่งอีกเล็กน้อย นี่มันสวยสุดๆเลย แต่แม้กระทั่งสไตลิสต์มือโปร พอเจอกับเจ้าสาวสุดร่ำรวยอย่างเอมิลี่ มันก็จะยากหน่อยล่ะ ฉันอยากได้ทรงผมสำหรับไปงานแต่ง เข้าใจแล้วค่ะ คุณชอบนี้ไหมคะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการเลยสักนิด ทำใหม่เลยนะ แล้วทรงนี้ล่ะคะเป็นไง นี่เธอล้อฉันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ฉันไปงานแต่งนะ ฉันไม่ได้ไปเต้น อ่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เดี๋ยวฉันแก้ให้เอง แบบนี้ดีขึ้นไหมคะ อืม ก็ไม่แย่นะ ว้าว นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการเลย ขอบคุณนะจ๊ะที่รัก แล้วเจอกัน แหม ดูเหมือนว่านี่มันจะคุ้มค่ามากๆ เออ ที่รัก เราไปกันเลยไหม ไปกันเลยที่รัก ฮันนีมูนนี่มันเป็นความสุขที่มีราคาแพงเหมือนกันนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมนิโคลและแฟรงค์เลือกวิธีที่ถูกที่สุดในการเดินทาง ตอนนี้ถึงตาคุณแล้วนะ แต่พวกเขาก็ไม่เคยรู้สึกโมโหกับเรื่องแบบนี้เลย สำหรับอลันและเอมิลี่สุดร่ำรวยเลือกทางที่สบายกว่าหน่อย ไม่ว่าจะยังไงคู่นี้เขาก็มีเงินจ่ายอยู่แล้วล่ะ แหม ที่รัก คุณพร้อมจะใช้เวลาสามเดือนที่ French Riviera หรือยัง ขอฉันเช็คเครื่องสำอางแป๊บหนึ่งนะ ใช่ ฉันพร้อมแล้ว แหม คนรวยเขาก็มีความโรแมนติกแบบของพวกเขาอะเนาะเร็วเข้า อัศวินม้าเหล็กของฉัน เจ้าสาวไม่ค่อยมีเงินอย่างนิโคลและแฟรงค์ เขาก็มักจะหาวิธีสร้างความสนุกสนานกันได้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ค่อยมีเงินก็ตาม แต่เจ้าสาวสุดร่ำรวยอย่างเอมิลี่และอลันไม่เคยเลือกความบันเทิงที่ฟรีหรอก กิจกรรมยามว่างของพวกเขาน่าสนใจเป็นพิเศษเลย แถมยังแปลก และแน่นอนแพงสุดๆเลยล่ะ ผมรักคุณมากเลย เงือกน้อยสุดสวยของผม ฉันรักคุณมากเหมือนกันค่ะ เจ้าชายสุดกล้าหาญแห่งท้องทะเล พวกคุณพร้อมกันแล้วหรือยัง เยี่ยมเลย แลกแหวนได้เลยครับ ผมมีของสุดพิเศษให้คุณที่รัก โอ้ฉันรอที่จะเห็นแหวนแต่งงานของฉันไม่ไหวแล้ว นี่ไงเล่า แหวนพลาสติกกับเปลือกหอยเหรอ ที่รัก มันสวยมากเลย คุณเจ๋งที่สุดเลย แหม เห็นได้ชัดว่านิโคลเนี่ยจะไม่ได้สนใจกับเพชรเม็ดใหญ่สักเท่าไหร่ แต่นั่นไม่สามารถใช้ได้กับเอมิลี่ คนที่อยู่ในสังคมชั้นสูงมาตลอด อลัน ฉันรับคุณเป็นสามีตามกฎหมายของฉันค่ะ ฉันสัญญาว่าจะเคารพรักคุณ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปจนถึงวาระสุดท้ายของเรา ผมขอรับคุณเป็นภรรยาของผม โอ้ ที่รัก นั่นคุณโอเคไหม โอเค ขอบคุณนะ ฉันจัดการได้ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเพชรเม็ดใหญ่จริงๆ ไม่ใช่ว่าเจ้าสาวทุกคนจะมีเงินจัดงานเลี้ยงหรูหรา แต่สำหรับนิโคลมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะเธอรู้ว่าจะต้องจัดการปัญหานี้ยังไง โอ้ไม่นะ พวกญาติญาติสุดน่าเบื่ออีกแล้วอ่ะ คราวนี้ใครล่ะน้าเจสเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แฟรงค์ ฉันขอวางเค้กก่อน เรียบร้อย ตอนนี้นายรับได้เลย สวัสดีจ้ะที่รัก ว้าว ดูเค้กนั่นสิ มันใหญ่จังเลย แถมเธอยังไม่แบ่งฉันด้วย มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย ใช่ มันอร่อยมากเลยล่ะ ขอบคุณนะคะที่โทรมานะเจส บาย อิวสุดท้ายก็ได้กินสักที กินให้อร่อยนะที่รัก แต่เจ้าสาวสุดร่ำรวยเอมิลี่ มีงานเลี้ยงสุด perfect ที่จะมีทุกอย่างให้แขกที่มาร่วมงานของเธอเลย ชนแก้วหน่อยค่ะที่รัก บนโต๊ะในงานเลี้ยงมีทุกอย่างที่เธอต้องการ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเค้กที่อร่อยที่สุดจากเชฟชื่อดังก้องโลก โอ้ ฉันเหนื่อยจังเลย อะไรน่ะ นั่นของพวกเราเหรอ ดูสิ ที่รัก มันคือเงิน เปิดมันเลยเร็วเข้า ว้าว พวกเรารวยแล้ว ผมขอประกาศให้คุณทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน แต่คุณไม่สามารถใช้เงินทำให้เจ้าสาวสุดร่ำรวยเอมิลี่และสามีของเขาอลันสนใจได้ พวกเขาน่าจะเอาของที่น่าสนใจกว่านี้มันหน่อยนะ คุณพูดถูก ผมต้องเข้าใจอะไรผิดแน่ๆ ไม่ ไม่ใช่อ่ะ นั่นมันช่อดอกไม้ที่ทำจากเงินเหรอ โอ้ พวกคนรวยพวกนี้นี่ สำหรับเจ้าสาวไม่ค่อยมีเงินอย่างนิโคล ชุดแต่งงานที่หรูหราก็เป็นได้แค่ฝัน เพราะว่าเธอต้องประหยัดสำหรับงานแต่งงานของเธอ อืม แล้วถ้าฉันลองทำชุดจากกระดาษทิชชู่ดูล่ะ มันเป็นสีขาวแถมนุ่มด้วย นี่ต้องน่ารักมากแน่ๆ แอม หยุดเลยนะนิโคล หยุดคิดไปไกลเลยนะ แต่เจ้าสาวสุดร่ำรวยอย่างเอมิลี่มีเงินซื้อทุกชุดที่อยู่ในร้านเลย ดูเหมือนว่าอันนี้ก็ดีนะ ใช่ ฉันชอบมันนะ แต่ว่าแล้วอันนี้ล่ะ นี่มันก็สวยเหมือนกันนะ งั้นฉันตัดสินใจละ ฉันซื้อหมดนี่เลยละกัน เจ้าสาวไม่ค่อยมีเงินก็อยากให้งานแต่งงานของเธอ perfect เหมือนกัน โชคดีที่เจ้าบ่าวของเธออยากจะทำทุกอย่างให้เธอมีความสุข แม้เขาจะมีงบไม่มากก็ตาม แฟรงค์ คุณจะรับนิโคลเป็นภรรยาของคุณไหม ผมรับครับ นิโคลล่ะ แน่นอนค่ะ ฉันรับ เยี่ยมไปเลย ผมขอประกาศให้คุณทั้งสองคนเป็นสามีภรรยากัน คุณน่าจะจูบเจ้าสาวนะ ว้าว เซอร์ไพรส์สุดๆ แต่เจ้าบ่าวของเจ้าสาวสุดร่ำรวยเอมิลี่ก็เรื่องมากพอๆกับเธอเลย คุณคิดว่าผมหน้าตาเหมือนโซฟาไง เอาออกไปเลยนะ นี่คุณล้อเล่นปะเนี่ย อืม โบอันนี้สวย งั้นผมเอาอันนี้ เช้าวันใหม่ของเจ้าสาวไม่ค่อยมีเงินก็โรแมนติกในแบบของเธอ ในที่สุดวันสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอก็มาถึงแล้ว ดังนั้นเธอเลือกที่จะมีความสุขในวันนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม สำหรับเจ้าสาวสุดร่ำรวยเอมิลี่ไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องงานบ้านเลย เพราะว่าเธอจ้างคนรับใช้มาทำให้หมดแหละ อ่า ชีวิตมันช่างสวยงามสุดๆ ใช่ไหมล่ะ มื้อเช้ามื้อแรกของครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันสำหรับคู่แต่งงานมือใหม่ งานนิโคลก็เลยตั้งใจจะทำจานพิเศษในวันนี้ หืม ไม่เห็นมีอะไรในตู้เย็นเลยนอกจากพิซซ่า เออ แต่นี่มันก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกที่แย่นะ งั้นใส่ซอสหน่อยละกัน เยี่ยมเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะที่รัก โอ้ นั่นกลิ่นอะไรหอมจังเลยสำหรับคนมีความรัก ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าเย็นๆจากตู้เย็น ก็เป็นจานที่โรแมนติกที่สุดในโลกของพวกเขาได้ เฮ้ยเช้าแล้วอะที่รัก ฉันอยากกินอาหารเช้าบนเตียง รอแป๊บหนึ่งนะที่รัก เดี๋ยวผมเอาผลไม้สุดโปรดของคุณมาให้ สำหรับเจ้าสาวสุดร่ำรวยเอมิลี่ ก็ต้องการอาหารเช้าที่แพงเป็นพิเศษสำหรับมื้อเช้ามื้อแรกของเธอ คุณชอบเรื่องราวของเจ้าสาวคนไหนมากที่สุด ระหว่างเจ้าสาวที่ไม่ค่อยมีเงินอย่างนิโคล หรือเจ้าสาวสุดร่ำรวยอย่างเอมิลี่ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน